I wanna taste the pain.
The attendance for this match was
I think I'm seeing all red.
Del Piero looking to penetrate opposition lines.
Two bullets in a gun, one shot to the head, I need a blank space.
He's away.
'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead.
Del Piero!
I'm making love to fame.
Messi.
She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath.
He's had a shot!
I wanna make a change.
Absolutely picture perfect for a game of this nature.
I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget.
He's had a shot!
I gotta find a new purpose,
Played out to the left flank.
something actually worth it.
Shapes to shoot! As we'd love to see this momentum maintained, so I'm looking forward to what's to come.
I wanna look in the mirror and like what I see.
Del Piero!
I'm sick of feeling so worthless.
It out wide.
You wanna take a swing? I'm gonna go down swinging.
Chance! Occasion, big goal.
I get lost in the feeling.
He's got the shot away!
I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain, yeah.
He scored! And again, they simply
I'm gonna go down swinging. Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
อเลสซานโด เดลเปียโร ตำนานลูกหนังดาวยิงกองหน้ากึ่งกลางรุก ต้นแบบเบอร์ 10 ที่แม้แต่คู่แข่งก็เกลียดไม่ลง จุดเริ่มต้นของอเลสซานโด เดลเปียโร เขาเริ่มเล่นให้กับทีมปาโดวาตั้งแต่ชุดเยาวชน และก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 1991 ลงเล่นให้ปาโดวาในตำแหน่งกองหน้าหมายเลข 9 เล่นไป 14 นัดทำได้แค่ 1 ประตู แต่แอสซิสต์ไปถึง 10 ลูกทำให้ไปเข้าตาแมวมองของยูเวนตุสณขณะนั้น พอย้ายมายูเว่ช่วงแรกเนี่ยก็โดนแฟนบอลม้าลายดูถูกว่าเขาตัวเล็กเกินไป ไม่น่าจะไปได้ไกล ทั้งที่อดีตฮีโร่ของทีมอย่างมิเชล พลาตินีเอยหรือแม้กระทั่งกองหน้าสตาร์ประจำทีมอย่าง เทพบุตรเปียทองคำโรเบโต บาโจก็เป็นผู้เล่นตัวเล็กที่สามารถเป็นตัวแบกของทีมและเป็นความหวังของทีมได้เลย แล้วทำไมเดลเปียโรจะทำไม่ได้เขาพิสูจน์ตัวเองในฤดูกาลแรกด้วยการทำประตูแรกในนัดที่ 2 ของการลงเล่นในซีรีอาแล้วก็ทำแฮตทริกแรกตั้งแต่ฤดูกาลแรกได้สำเร็จเลยในปี 1995 โรเบโต บาโจ ขวัญใจมหาชนของยูเวนตุสณขณะนั้นย้ายไปร่วมทีมคู่อริอย่าง AC มิลานทำให้อเลสซานโด เดลเปียโรขึ้นมาสวมเสื้อหมายเลข 10 แทน ซึ่งจะว่าไปแล้วตัว Epic Player ของอเลสซานโด เดลเปียโรก็เป็นปี 1995-1996 นะครับ ก็เป็นปีแรกที่เขาสวมเสื้อหมายเลข 10 นั่นเอง ซึ่งในฤดูกาลนี้เองนะครับอเลสซานโด เดลเปียโรก็มีส่วนสำคัญในการพายูเวนตุสนะครับคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะครับตัว Epic ที่กำลังรีวิวนี้ก็เป็นปีนี้เลยนะครับผมความสำเร็จดังกล่าวทีมยูเวนตุสก็เริ่มมีสตาร์เข้ามาประดับทีมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซินิดิน ซีดาน ฟิลิปโป อินซากี้ ดาวิด เตเซเก้ พาเวล เนตเวด และสลาตัน อิบราฮิโมวิช เดลเปียโรสร้างความสำเร็จให้กับยูเวนตุสมากมายครับยุคทองขณะนั้นนะครับคว้าแชมป์สกูเตโตแชมป์ซีรีอาได้ถึง 7 สมัยนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัยแชมป์สโมสรโลกอีก 1 สมัยแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลอีก 1 สมัยยูฟ่าคัพเนี่ยยูโรปาลีกปัจจุบันอีก 1 สมัยนะครับและอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับอเล็กซานโด เดลเปียโรนะครับก็เป็นขุนพลคนสำคัญคนหนึ่งนะครับของทีมชาติอิตาลีนะครับในการ พาอาซูรี่นะครับผมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ในปี 2006 นะที่จัดที่เยอรมนีนะครับผมอิตาลีชนะการดวลจุดโทษทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมดาวิดเตเซเก้ของฝรั่งเศสเนี่ยยิงไม่เข้านะครับและที่พีคก็คือในปี 2000 เนี่ยคู่ชิงชนะเลิศยูโร 2000 นะครับอิตาลีกับฝรั่งเศสเตเซเก้เนี่ยยิง golden goal ให้กับฝรั่งเศสเคลียร์อิตาลีได้แค่รองแชมป์นะครับถือว่าอิตาลีแก้แค้นฝรั่งเศสได้สำเร็จนะครับและที่พีคก็คือเตเซเก้กับเดลเปโรเนี่ยก็เป็นคู่กองหน้าของยูเว่ณขณะนั้น นะครับก็เรียกได้ว่าเอาไปกันคนละถ้วยแล้วกันนะครับผม
Saw that coming.
ส่วนเดลเปโรของเราในเกมนะครับก็เป็นเดลเปโรในฤดูกาล
Robson. Facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
1995-1996 นะครับผมที่ ยูเวนตุสนะครับได้แชมป์ยู ฟ่าแชมเปี้ยนลีก
Benzema had a really good go at breaking through, but ultimately he was just about kept down.
นะแต่ปีนั้นเนี่ยซีรี อาร์เนี่ยแชมป์เป็นของ AC มิ ลานนั่นเองนะครับผม ณขณะนั้นนะครับผม เดลเปโรเนี่ยก็มีอายุ
Oh, I was on the edge of my seat then. He just took on one too many.
21 ปีเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าวัยละอ่อนเลยนะคนโมเดลก็เดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆนะครับในเกมอีกทีนึงนะครับอ่ะตำแหน่งหลักของเดลเปโรนะครับผมหน้าต่ำนะ Second Striker หรือว่า SS นะครับเดี๋ยวผมจะใช้แผนนี้นะฮะ 4-3-1-2 หรือว่า 4-2-2-2 นั่นเองนะครับผมอัพให้ตันก่อนเรียบร้อยนะครับใช้ไอเทมไม่ได้เปลืองมากนะครับผมเราสามารถทำตันได้ถึง 100 เลยนะครับสำหรับเดลเปโรนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมมันก็สามารถที่จะเหลือ point ไปอัพค่าทีมได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครซีเรียสเรื่องoverall ข้างนอกนะครับผมได้ point มาทั้งหมด 68 point นะครับเดี๋ยวให้ดูการอัพก่อนนะครับผมหน้าต่ำนะสไตล์การอัพนะครับก็ใส่ shooting นะครับผมไป8นะครับผมแล้วก็อันที่2นะครับผม passing นะครับผม SS เนี่ยอัพ passing ด้วยถ้าเป็น CF ไม่ได้อัพนะฮะ passing ใส่ 5 นะครับผม dribbling นะฮะการครองบอลนะครับผมใส่ไป 12 เลยนะครับแล้วก็ dexterity นะเกมรุกนะครับผมใส่ไป9 นะครับผมแล้วก็ lower body strength นะครับผมรูป stat อันที่ 5 นะครับผมใส่ไป 7 นะนี่มันก็จะได้ overall rating อยู่ที่ 97 นะครับอัพแบบนี้เนี่ยเราจะเหลือ progression point 1 point นะครับเอาไปอัพค่าทีมได้นะครับโดยที่ overall rating ได้ 97 นะครับไม่ลดลงไปนะครับแล้วรวม boost เนี่ยจะเป็น 100 เหมือนกันนะครับผม 8 4 12 9 8 แบบนี้นะฮะเหลือ progression point 1 point นะครับดูค่าพลังเด่นๆของเดลเปโรนิดนึงนะครับ dribbling 93 นะครองบอลดีนะครับผมเลี้ยงบอลไปกับเท้านะครับผมแล้วก็สปีดต้นนะครับผมตัวเล็กสปีดต้นดีสปีดต้น 90 นะ balance 96 เลยนะเรื่องของการทรงตัวนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในทีนึงนะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับผมได้ overall อยู่ที่ 97 รวมโบนัสเป็น 100 นะครับ เหลือ point อีก 1 point นะครับ ไปอัพค่าทีมนะ แล้ว Epic Player ตอนนี้มันมีค่าทีม 90 ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมคุณจะไปอัพค่าทีมเล่นสายไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ เนี่ยได้ 100 นะครับ point ที่เหลืออีก1 point เนี่ยคุณจะไปอัพค่าทีมก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะไปอัพ stat เพิ่มก็ได้ เพราะว่ายืน SS บางทีมันก็มีหม่งบ้างนะ แต่ใส่อย่างอื่นไม่ได้นะครับผมที่จะใส่ได้นะครับก็คือ Aerial Strength หรือว่าอากาศยานนะครับ1 point อย่างอื่นเนี่ยใส่ไม่ได้แล้วนะฮะมัน point ไม่พอนะครับผมแต่ผมว่าเอาไปใส่ค่าทีมเนี่ยคุ้มค่ากว่านะครับผมเป็น 99 ไปเลยแล้วแต่สายที่คุณเล่นนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวสำรองที่ เราส่งลงมาหรือว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นนะที่ไม่ได้ใช้ชุดนี้นะครับผมค่าทีมเขาอาจจะน้อยนะครับมันจะได้เป็นตัวช่วยดึงค่าทีมด้วยนะครับสูง 173 เท่านั้นนะครับผมตัวเล็กนะอายุ 21 ปีอย่างที่บอกไปเท้าหลักคือเท้าขวานะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเล่นหน้าคู่เนี่ยเอามาเล่นฝั่งซ้ายดีกว่านะครับจะได้ล็อกเข้าเท้าขวานะครับแล้วก็ตั้งเป็น SS ด้วยนะครับเพราะว่า playing style ของเดลเปโรเนี่ยจะเป็น classic number 10 นะครับผมหรือว่าตัวสร้างสรรค์เกมหมายเลข 10 คลาสสิกนะครับผมซึ่งมันจะไม่มีผลที่ CF นะถ้าเอาไปตั้งเป็น CF นะครับผมมันจะเป็น off style ไป ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เดลเปโรเนี่ยเล่นเป็นกองหน้าตัวทำสกอร์นะฮะก็ตั้งเป็น CF ไปเป็น off style ไปนะไม่ใช่ poacher นะครับผมแต่ถ้าตั้งเป็น SS แบบนี้หรือ AMF นะครับมันก็จะแสดงผล classic number 10 นั่นเองนะครับผมเกมรุก 83 นะ ball control dribbling tight possession นะครับ 89 93 87 low pass lofted pass นะครับผมส่งบอลเลียดส่งบอลโด่งนะครับผม 75 73 นะจบสกอร์ finishing นะครับผม 86 ลูกฟรีคิกนะครับยิงได้ด้วยนะ 85 นะครับลูกโค้ง 87 นะฮะยิงปั่นโค้งก็ดีเหมือนกันนะครับ speed 86 speed ต้นดีนะครับผม 90 นะ kicking power ยิงแรงนะครับผม 82 นะฮะความแข็งแกร่งค่อนข้างน้อยนะค่อนข้างบางนะครับผม 59 ก็เป็นสไตล์บางอยู่แล้วนะ balance ทรงตัว 96 เลยนะครับแล้วก็ stamina นะครับผม 83 นะก็อาจจะมีหมดบ้างในช่วงท้ายนะครับผมเท้าหลักคือเท้าขวาการใช้เท้าซ้าย นานๆใช้ทีนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำ3เต็ม 4 หรือว่า high นะครับ skill นะครับก็มี 10 skill นะฮะมี skill ครองบอลอย่าง skip fence Marseille turn cut behind turn 3 skill ครองบอลนะครับแล้วก็มี skill ยิงโค้งนะฮะ long range curler long range shooting ยิงไกลพุ่งพุ่งแม่นยำ acrobatic finishing นะฮะจบสกอร์ท่ายาก heel trick ลูกตอกส้นนะครับ first time shot ยิงจังหวะเดียว through passing แทงทะลุช่องแล้วก็ no look pass ส่งแบบไม่มองนั่นเองครับอเลสซานโด เดลเปียโรกับอันเดรีย ปีโลเนี่ยคนละคนกันนะครับ บางคนยังมีสับสนอยู่นะ
That's been intercepted.
เวลาแบบคนไทยออกเสียงเนี่ยชื่อมันอาจจะคล้ายๆกันนะครับ
It's Del Piero.
แต่คนละคนกันนะครับผม คืออเลสซานโด เดลเปียโรเนี่ยเป็นกองหน้าประเภทหน้าต่ำนะครับผมหรือเป็น
Out to the left flank.
playmaker กึ่งกึ่ง playmaker คลาสสิกนะครับ classic number 10 นะครับผม จังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายครับนี่
Couldn't have been a more potent injection of belief than this takes the interception.
แล้วหน้าละอ่อนนะวัย 21 ปีนะครับผมใน PES 2021 เนี่ยเดลเปียโรมี
Now the counter.
ร่างวัย 34 ปีด้วยนะครับ
Now it's Mbappe.
วัยเก่าเลยอ่ะ 34 ปี
Davids.
แล้วก็ร่างวัย 22 ปีนะครับ
Picked out brilliantly.
อันนี้คือ 21 ปีแต่ผมดูทรงแล้วโมเดลเนี่ยมันเหมือนกับ
And the finish! It was
ร่างวัย 22 ปีใน
most necessary.
PES 2021 เลยนะครับผมก็ทรงผมแบบ
Del Piero.
ออก
And the counter is on.
ม้วนๆข้าง หน้าหน่อยนึงนะครับผมจังหวะการเล่นนะครับผมก็ไม่ได้เชิงแบบความเร็วมากนักนะครับผมถึงแม้ว่าจะมี speed ต้น
He's away! And Messi!
ดีนะฮะแต่ด้วยความที่สไตล์ของเขาเนี่ย
It's come back out!
เป็น classic number 10 นี่ยิงจนเมื่อยเลยกว่าจะยิงเข้านะ
What a save! And the follow-up!
<laughs> ยิงเอายิงเอา นี่ถ้าดีใจประมาณนี้นะเนี่ยทรงผมก็จะประมาณแบบยุ่งยุ่งเหยิงๆข้างหน้านิดนึงแบบเหงื่อออกนี่เนาะ
Gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
<laughs> จังหวะเรื่องของการ ครองบอลกับเท้านะ ครับผม ครองบอลติดเท้าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมมี skill Marseille turn สามารถ turn หลบจังหวะโดนลุม 2 คน 3 คนเนี่ยถ้าเกิดใครกดจะชำนาญนะผมว่ารอดูจังหวะนะครับผม turn หลบได้ดีนะครับผมแต่เรื่องของการจบสกอร์นะครับคือเนื่องจากว่าเขาไม่ใช่กองหน้าธรรมชาติไม่ใช่กองหน้าสายจบสกอร์อ่ะอาจจะเป็นคลาสสิกหรือว่าจะเป็นสไตล์ที่ถ้าพูดกันตรงๆนะครับผมได้รับความนิยมเนี่ยค่อนข้างน้อยนะถ้าดูในเกมภาคเก่านะครับเดลเปโรเนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ใน rank นะครับผมหรือว่าในทัวร์นาเมนต์ต่างๆก็ไม่ค่อยมีใครหยิบออกมาใช้เท่าไหร่นะครับอาจจะด้วยสรีระของเขาเนี่ยค่อนข้างบางนะฮะสไตล์เป็น classic number 10 นะครับผมมันก็กึ่งๆแบบเป็นตัวสร้างสรรค์เกมแบบสมัยใหม่อะ creative playmaker เพียงแต่ว่าตำแหน่งหลักเป็น SS ด้วยนะ ถ้าเป็น hole player ผมว่ามันน่าจะน่าเล่นมากขึ้นเลยนะครับผม แต่นี่เป็น classic number 10 นะ ซึ่งบางทีจังหวะการต่อบอลของพวกเราณขณะนี้เนี่ยเล่น quick counter ด้วยชอบแบบเติมไวๆ ต่อบอลไวๆนะครับผมสไตล์แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ แต่เนื่องจากว่าค่าพลังมันตัน100ไงมันก็ต้องมองบ้างนะครับว่ามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนี่ดูจังหวะไปเองไม่ได้ speed เองไม่ได้ลูดิเกอร์มาไงไม่รู้ว่ายิง <laughs> เติมขึ้นมาไงไม่รู้ จังหวะออกตัวดีแต่เวลาออกตัวไปแล้วเนี่ยมันอาจจะวิ่งหนีกองหลังหรือว่าแบ็คของคู่ต่อสู้ที่มี speed ดีๆไม่ได้แบบจัดจ้านเท่าไหร่นะครับทุกคนอาจจะต้องใช้จังหวะนิดนึงอ่ะคือใช้ความใจเย็นในการทำเกมหรือว่าต่อบอลสร้างสรรค์เกมนิดนึงใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวมากไม่ได้นะครับในการเล่นเดลเปโรนี่ดูใกล้ๆนะครับก็ละอ่อนดีนะฮะหล่อๆดีนะครับผม เนื่องจากว่าเป็น classic number 10 นะครับผมแล้วก็เป็นกองหน้าประเภทที่ กึ่งตัวสร้างสรรค์เกมด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นกองหน้าตัวเล็กด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันจะไม่เหมาะสำหรับใครที่เอาไปเล่น CF ยืนคนเดียวเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะเลยนะครับผมพอคุณเอาไปเล่นเป็น CF เห็นว่าค่าพลัง100เอาไปยืนเป็น CF คนเดียวเลยไหมได้ไหมมันได้มันจริงๆมันเล่นได้หมดเลยครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะเค้นศักยภาพของเดลเปโรออกมาได้ไม่เต็มที่นะถ้าเกิดผมแนะนำนะครับผมถ้าคุณไม่ซีเรียสอะไรนะเอาจับไปเล่นเป็น AMF <laughs> จับไปเล่นเป็น AMF นะครับผม classic number 10 มันก็แสดงผลเหมือนกันนะครับผมเอาไว้เป็นตัวแบบว่า ชงให้เพื่อนแต่งบอลให้เพื่อนหรือว่าเป็นตัวสร้างสรรค์เกมคลาสสิกอ่ะเหมือนโรนัลดินโญ่อะไรประมาณนั้นนะถ้าเอาไปเล่นเป็น AMF นะครับก็ได้เหมือนกันนะหรือถ้าเกิดจะเล่นเป็น SS จริงๆนะครับผมต้องใช้แผนแบบหน้าคู่แบบนี้ต้องมีตัวช่วยครับผมต้องมีตัวช่วยคือเขาเป็นตัว support เพื่อนซะมากกว่าที่จะจบสกอร์เองนะครับผมเป็นตัวดึงกองหลังได้ดีเป็นตัวที่หาจังหวะ ล็อกเลี้ยงเลื้อยนะครับผมหรือว่ามุดมุดไปหรือจ่ายหรือแทงให้เพื่อนแบบนี้ดีนะยิงปั่นก็ดี จังหวะยิงไกลนะครับผมถ้าเกิดว่ามีโอกาสมีเหลี่ยมมีมุมที่จะยิงปั่นไกลได้ด้วยเท้าขวานะครับย้ำอีกทีหนึ่งด้วยเท้าขวานะครับผมยิงได้เลยปั่นได้เลยนะครับถึงแม้ว่าในเกมภาคนี้การยิงปั่นเนี่ยมันจะถูก nerf ลงไปนะดูจังหวะม้วนกลับมานะครับดูดบอลม้วนกลับมาปิ้นปิ้นมุดมุดมาแล้วปั่นด้วยขวา จริงๆเนี่ยยิงได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงปั่นหรือยิงพุ่งๆนะครับแต่จังหวะในกรอบเขตโทษแบบนี้เราเล่นทางแบบนี้เนี่ยยิงปั่นดีกว่า
Better.
จังหวะนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าท่าดีใจทำไม uppercut บ่อยเหลือเกิน1นี่2หมัดนะ2หมัดแล้วเดี๋ยวไปอีกหมัดหนึ่งวิ่งไปวิ่งมาแบบ infinity จริงๆแล้วฝั่งคู่ต่อสู้กดออก <laughs> ยิงจนกดออกเลยค่าดีใจมันจะวนไปวนมานะครับผมก็ uppercut หลายทีเลยนะฮะงงเหมือนกันนะฮะ โดยส่วนตัวนะครับผมลองเล่นแล้วเนี่ยผมชอบจังหวะการดึงบอลการครองบอลนะฮะก็มี skill มักเซย turn หรือว่าซีดาน
Now the counter.
turn ด้วยนี่ turn จังหวะหลบ 1 1 2 1 นะครับผมแก้ไขเอาตัวรอดได้ดี แต่ว่าคุณต้องหาเหลี่ยมดีๆนิดนึงนะครับผมจะ turn ไปข้างบน turn มาข้างล่างนะครับผมก็ถึงแม้ว่าจะไม่มี double touch นะครับก็มีมักเซย turn มาแก้ขัดได้นะครับผมเอาตัวรอดได้ในระดับหนึ่งถ้ารู้จังหวะนะครับผมอายุ 21 ปีในขณะนั้นนะครับดูโมเดลแล้วผมว่าเกมทำออกมาไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เนาะดูเผินๆแล้วไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ
That's it for tonight's match.
นี่ก็ถือว่า
So it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
เล่น แล้วเข้า ทางดีเหมือนกันนะ เข้าทางเข้ามือดี
and to wish you all
สำหรับใครที่แบบว่าใจเย็นนะครับผม
a very good evening.
ทีมชุดนี้เนี่ยเป็นสไตล์ quick counter นะแต่ว่าสไตล์การเล่นเนี่ยการต่อบอลเนี่ยผมเล่นเน้น possession game คือเน้นแบบต่อบอลแต่ว่าสไตล์จริงๆเป็น quick counter นะครับไม่ได้แบบว่าเล่นเกมเร็วอะไรมากนักนะครับผมก็อาศัยจังหวะที่เหลี่ยมดีๆครองบอลดีๆนะครับผมก็ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวจบสกอร์แต่ก็สามารถทำประตูได้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเดลเปโรนะเอาไปยืนฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับเอี้ยวตัวมุดๆยิงได้เยอะเหมือนกันหรือจะจ่ายแทงทะลุช่องให้เพื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นตัวพักบอลที่ดีเป็นตัวที่ชงให้เพื่อนจ่ายให้เพื่อนได้ดีนะครับผมหรือว่าจะทำชิ่ง one two กับคู่หน้านั่นแหละเขามี speed ต้นดีใช่ป่ะเวลาจังหวะชิ่ง one two เนี่ยมันจะออกตัวไวนิดนึงนะฮะก้าวแรกออกมาเนี่ยนี่จังหวะหมุนครับ balance นะครับ balance ดีมากถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งจะน้อยนี่โยกมาโอ้โหมาแล้วครับหมุนมาแล้วมาครึ่งสนามครับลูกนี้ต้องยิงแล้วล่ะโอ้ยต้องเป็นพระเอกแล้วล่ะ โอ้ย เลี้ยงมาครึ่งสนามก็ต้องขอหน่อยเด้ จังหวะ balance ดีนะครับผมครองบอลดีแล้วนี่ผมว่ามองเผินๆเนี่ยมันเหมือนโรดี้ป่ะนะ <laughs> ขอเข้า scene หน่อยดาวิด
For his wisdom,
เอกาดาวิดรีวิวไปแล้วนะครับดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับเอกาดาวิดนะใส่แว่นเท่ๆนะฮะรีวิวไปแล้วนะครับนี่เป็นคลิปของอเลสซานโดร เดลเปโรแล้วก็พาขึ้นดิวิชั่นด้วยนะครับผม ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับกับค่าพลังตันร้อยแต่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปลองเล่นจริงๆนะครับผมอาจจะมองว่าเขาอาจจะไม่ได้มีจุดเด่นอะไรที่มันเห็นเด็ดชัดมากนักนะครับผมคือเร็วก็ไม่ได้เร็วเปรี้ยงป้างนะครับครองบอลดีก็ไม่ได้ดีติดเท้าเหมือนกับเมสซี่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผม แต่พอได้ลองเล่นจริงๆเนี่ยมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะเพียงแต่ว่ามันติดอยู่ที่
Gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
สไตล์แค่นั้นนะครับ ผมสไตล์คลาสสิก number 10 นะคือ อาจจะเป็นเพราะหลายคนชอบ hole player มากกว่าเนาะคือถ้าเขาเป็น hole player เหมือนโยฮันครัฟนะผมว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยนะครับผม
For doing this
ของบอลดี speed ต้นดีนะมันก็ทรงกาก้าเลยไหมทรงกาก้าไหม hole player นะแต่เสียดายนะคือถ้าอนาคตมี
Should have come up with something better there.
item หรือมีฟังก์ชันที่สามารถ
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
เปลี่ยนสไตล์ของนักเตะได้ <laughs> มันจะหรูหราอลังการมากนะครับผมสไตล์ค่าพลัง pattern ประมาณนี้นะยิงได้กว่าอีกหนึ่ง ทำประตูได้เยอะเหมือนกันนะ
Truly, this is
จริงๆก็ ไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นแล้วยิงประตูเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ แต่จังหวะมันเข้าทางแล้วแบบเราเล่นเป็นธรรมชาติมากขึ้นแบบไม่ได้เน้นอะไรจนเกินไปเนี่ยแอสซิสต์ได้เยอะนะครับผมยิงได้เยอะนะครับผมมันทำให้ ใครที่แบบว่าเป็นคนใจเย็นน่ะเย็นเย็นจะเยือกในการต่อบอลคืออย่าไปเร่งจังหวะมากจนเกินไปนะบอลมันพันแข้งพันขานะเกม patch นี้นะครับผมต้องค่อยๆต่อบอลหาจังหวะดีๆนะฮะเดี๋ยวจังหวะมันเข้าทางเราเองนะครับจับจังหวะกองหลังของคู่ต่อสู้ได้ดีนะฮะนักเตะสไตล์เดลเปโรนี่คือครองบอลดูดบอลไว้กับเท้าดี แล้วถ้าเกิดว่าคุณเล่นหน้าคู่แบบนี้นะฮะอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่มีความเร็วที่ผมใช้แบบเนี้ยเอ็มบัปเป้และตัวสำรองเป็นฮาแลนด์ไงผมว่ามันก็สนุกดีนะครับผมบุกมันดีเหมือนกันนะฮะ มีตอกส้นมาแล้วยิงเนี่ยยิงประตูได้ดีนะครับผม kicking power ถึงแม้ว่าไม่ได้สูงอลังการนะ finishing ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะครับผมแต่ผมว่ามันเป็นค่าพลังหรือแผน pattern ที่มันลงตัว เพียงแต่ติดแค่เรื่องของความบางของเขานะครับผมแล้วก็เรื่องของสไตล์ของเขานั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบหรือใครเล่นไม่ถนัดเนี่ยก็จะไม่ชอบไปเลยนะครับผมไม่อยากตามล่าเลยไปอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราได้เล่นบ่อยๆนะผมว่ามันก็เล่นให้เก่งได้นะครับสำหรับอเลสซานโดร เดลเปียโรนั่นเองนะครับและสุดท้ายเช่นเคยนะครับขอขอบคุณคุณกีตาร์และคุณฟลุกด้วยนะครับสำหรับการ support ในคลิปนี้นะครับผมใช้เวลานานมากใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Del Piero will not want to lose out here, not against this opponent.
I strive just to say I'm alright.
Great defending, strong and determined.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change,
And the ball's on that. Now, who's going to be first to this?
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.